ขอเจริญพรญาติโยมคนไทยทุกๆท่าน ที่อยู่ในเมืองไทย ที่อยู่ในประเทศสหรัฐอาณาจักรเมืองอังกฤษ และก็เมืองอเมริกา เมืองสเปน เมืองฮังการี เมืองเซอร์เบีย เมืองมาเลเซีย เมืองสิงคโปร์ ทุกแห่ง ในโลกทั้งหมด อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ขอเจริญพร ขอให้อำนาจของพระรัตนตรัยคุ้มครองญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้อาตมา พระอาจารย์ ดร.คำหมาย ธัมมสามิ อยู่ที่ <coughs> มหาวิทยาลัยรัฐฉาน มหาวิทยาลัยพุทธรัฐฉาน ขอพูดถึงเรื่อง